ทางนี้มีผลผู้คนรักกันบ้านจวนเก่าหมู่ที่หนึ่งตำบลหัวป่า โดยประชาชนบ้านจวนเก่าหมู่ที่หนึ่งตำบลหัวป่า ได้ร่วมดำเนินการปลูกไม้ผลและพืชผักสวนครัว บริเวณถนนกลางหมู่บ้าน ระยะทางประมาณ สามร้อย เมตร โดยดำเนินการปลูกพืชผักหลายชนิด อาทิเช่น มะม่วงหาวมะนาวโห่ มะพร้าว กล้วย ขนุน มะนาว ต้นแค ซึ่งไม้ผลและพืชผักสวนครัวที่ประชาชนร่วมกันปลูกบริเวณถนนกลางหมู่บ้าน เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าถนนสายแบ่งปัน ที่ทุกคนในชุมชนสามารถเก็บผลผลิตไปประกอบอาหารเพื่อรับประทานในครัวเรือนได้ เป็นการสร้างความสามัคคีและการแบ่งปัน การเอื้ออาทรในชุมชน โดยมุ่งหวังให้เป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบ ซึ่งเริ่มจากการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน